สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว The Tarot is Art ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น Pick a Deck นะคะ หัวข้อเอาใจคนโสดนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าอีฉันก็โสดนะคะ ซึ่งจะมีไพ่3กองนะคะ 1 2 3 นะคะ ในหัวข้อรักครั้งถัดไปของคุณ หรือโอกาสความสัมพันธ์ที่เราจะได้พบ ครั้งถัดไปเนี่ยของคนโสดมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูกันว่า ทั้ง3สำรับเนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่จะบอกกับเราบ้างนะคะ ฟังดูเป็น guideline อะไรที่ดี รับไว้อะไรที่ไม่ดีก็ นำไปเป็นข้อเตือนใจนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะน้องจะเล่นด้วยแหละ น้องจะเลือกไพ่ กองนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งนี้นี้นี้นะคะ 1 2 3นะคะ เลือกเลยนะคะ ซึ่งน้องเลือกกองนี้นะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดู กองแรกก่อนเลยนะกันนะคะ ไม่ค่อยได้ทำหัวข้อเกี่ยวกับคนโสดเนาะนะคะ อ่ะ ดูกันเถอะทุกคนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดที่จะเจอครั้งถัดไปค่ะ สำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่กองสีฟ้า เขียวตรงนี้นะคะ The Moon จ้าโห ใบแรกนะคะ อ่ะ ดูซิ ดู energy ต่อเลยนะคะ ส่องไม้เท้า โอเค คุณจะดูไม่ค่อยรีบแล้วเนาะ ดูคิดเยอะแล้วอะค่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น ใช่ คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่รีบร้อนอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ 6ดาบ บางท่านคือยัง move on ไม่ได้ด้วยซ้ำอะ5ดาบค่ะ อาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจหรือถูกสเปคเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าเหงาไหมก็เหงานะคะ โอ้ย ดีค่ะ ด้วยความที่ไพ่ของคนโสดกองแรกใบนี้ถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้เจอคนที่ถูกใจ แต่ไพ่ขึ้นว่า10เหรียญ 10เหรียญในที่นี้คุณอาจจะ อยู่แบบเงาๆ แล้วก็มีความสุขก็ได้อะ ไพ่ขึ้นว่า10เหรียญอาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะ ตัวคุณเองเหมือนมองหาโอกาสให้ตัวเองอยู่ แต่ว่าโอกาสที่มันเข้ามา มันก็ยังไม่ใช่โอกาสที่จะดีขนาดนั้นที่คุณเองจะสละโสด เข้าใจใช่ไหมคะคนโสดนะ <coughs> สี่ถ้วยค่ะ ใช่นะเห็นไหม บางท่านช่างเลือกนะคะ บางท่านมีเพื่อนมาชอบนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่า มันไม่ได้จริงๆคุณน้องอะไรเงี้ย 9ถ้วย 8ถ้วยนะคะคุณรู้สึกเบื่อกับความรักความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าทำไมคุณไม่ค่อยมีโชคกับความรักสักเท่าไหร่เลยนะคะ ในขณะเดียวกัน ที่คุณมีเงินมากมายหรือกำลังจะมั่นคงมากขึ้นเนี่ย มันจะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากนะคะหน่องไม่ได้จะบอกว่าคนพวกนั้นเขาจัดคุณจากเงินนะ แต่หน่องกำลังจะบอกว่าพอสมมติว่าเราอยู่ในจุดที่ฟูอิ่มตัวแล้วมีความสุขสบายใจสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วเนี่ย มันเป็นเสน่ห์ให้คนอื่นเข้ามาหาเรานะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าสี่ถ้วย คุณเองเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์หนักมาก หรือเป็นไปได้ว่า โอเค คนที่ เขาเรียกว่าไง คุณอาจจะช่างติหรือช่างเลือกมากๆ หรือคุณอาจจะไปสนใจคนที่เขาไม่ได้สนใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันกลับตาลปัตรไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่า เพื่อนก็ชอบสังคมก็ชอบนู่นนั่นนี่เข้ามา แต่เราบอกว่าเราแบบอุ้ยขยาดความรักคุณหน่องเรายังไม่ได้แบบ รู้สึกว่าต้องการอะไรขนาดนั้น เพราะว่าไพ่ขึ้น9ถ้วยไพ่9ถ้วยคือไพ่ของคนที่ พึงพอใจนะคะกับจุดยืนที่มีหรือกับสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่อะไรอย่างนั้นนะคะ8ถ้วยคือไพ่ของการเดินหันหลังจากบางสิ่งบางอย่างไป ก็คือความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะแต่ขอขยาย8ถ้วยละกันนะคะก็พูดง่ายๆกองแรกก็ดูรวยแต่ว่ายังไม่มีแฟนนะเนาะนะคะ อ๋อ8ถ้วยคือ The Fool คือ สามไม้เท้าน่ะคือตัวคุณเองอ่ะไม่ได้อยากจะยึดติดไม่อยากจะจริงจังไม่อยากจะซีเรียสกับใครอ่ะไพ่ขึ้น The Fool กับ Queen ถือเหรียญน่ะ อยากหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอยากทำอะไรในอนาคตอยากทำนั่นทำนี่มีโปรเจกต์เยอะมากเลยในเรื่องของการหาเงินนะคะ พยายามสร้างความมั่นคงอยู่แล้วก็พยายามจะมองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ มั่นคงจริงจัง long term relationship ไม่ได้คบแป๊บเดียวคบแบบนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะโอ้นะคะ สำหรับ ไพ่กองแรก อ่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า คนโสดเนี่ยไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำไหมนะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำไหมนะคะ มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองแรกหรือเปล่านะคะ6เหรียญค่ะ โอ้ย สี่ถ้วย <laughs> โอเคคุณอาจจะไปสนใจเขาเรียกว่าไงอะ สนใจอย่างอื่นมากจนแบบหลงลืมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้นะคะ โอเคชัดเจนหนักมากนะคะ8ดาบคุณอาจจะยึดติดอยู่กับความทรงจำที่มันเจ็บปวดหรือความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ค่อย healthy อ่ะทุกคนนะคะ8เหรียญกับ6เหรียญคุณทุ่มเทกับการงานการเงินหนักจริงๆนะคะ แล้วไพ่8ดาบก็มาบอกว่าตัวคุณเองมีสภาวะ ยึดติดอยู่กับบางอย่างที่มันเป็น อาจจะเป็นปมในใจก็ได้อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึก toxic กับความรักอะ พอไพ่ขึ้นว่า Queen ถือดาบ Queen ถือดาบในที่นี้หน่องมองว่า ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากได้คนที่เขายอมเราหรือ คนที่ ไม่เอาเปรียบเราอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยต้องการคนที่ เข้ามาเป็นเพื่อนที่ดีนะคะซึ่งก็หาไม่เจอในนั้นนะคะเพราะคุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแข็งแกร่งหนักมากไพ่กองนี้ไม่ใช่คนที่อ่อนแอนะคะดูอย่างน้องสิสตรองปะถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าก็เต็มที่ไปเลยนะคะถ้าคุณอยากจะ take care อยากจะดูแลตัวเองอยากจะเอางานเอาการขยันหมั่นเพียรทุ่มเทหนูนั่นนี่แล้วก็เลิกสนใจเรื่องของความรักทำไปได้เลยนะคะเพราะไพ่ก็บอกว่าก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นจุดคัดกรองให้ตัวเองได้พบกับเจอคนที่สม่ำเสมอแล้วก็คนที่จริงใจนะคะนะไพ่6เหรียญคุณก็ยังคงเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะคะ อ่ะ โอเคจบไปสำหรับไพ่กองแรกนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองสีเขียวเหลืองนะจ๊ะกองนี้นะคะ อ่ะ มาดูกัน สถานการณ์คนโสดจ้ะ ความรักครั้งถัดไปที่คุณจะได้พบนะคะ1ดาบ ควีนถือเหรียญคล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกับไพ่กองเมื่อสักครู่นะคะ The Sun มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจหนักมากเลยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยค่ะนะคะ ไม่ได้มีเขาเรียกว่าความรู้จักกันมาก่อนนู่นนั่นนี่นะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณโดดเด่น ดวงคุณแบบดูน่ารักน่าเอ็นดูน่าอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ไม่ได้จะบอกว่าคุณกำลังจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ เพราะน้องก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่อายุเยอะแล้ว หรือว่าเป็นคนที่อายุแบบยังเด็กๆอยู่นะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าโอเคถ้าคุณเป็นเด็กอ่ะคุณจะแบบมีแต่คนเมตตาอะไรเงี้ยเมตตามหานิยมอะไรเงี้ยนะถูกไหมคะนะซึ่งไพ่ขึ้นว่า1ดาบคุณจะเจอรักแบบเนี้ยรักครั้งถัดไปเนี่ยแบบกระทันหันเลยเป็นเหตุการณ์ที่คุณเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวเลยพูดง่ายๆเป็น love at first sight ก็ยังได้เลยเจอครั้งแรกรู้สึกถูกตาต้องใจนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้า6ดาบแต่ตัวคุณเองมีกำแพงค่ะ มีกำแพงแล้วก็กลัวในเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องเดิมๆนะคะแต่คุณรักตัวเองค่อนข้างมากน้องบอกเลยคุณรักตัวเองนะคะโอ้ยรักตัวเองกว่ากองแรกอีกอะไพ่ขึ้น Empress กับ9เหรียญนะคุณไม่ได้ต้องการความรักเลยอะถ้าความรักไม่ดีคุณไม่เอาอะ ถูกไหมถูกต้องไหมคะอ่ะเม้นตอบที่ใต้คลิปนะ เออจะเปิดไพ่ยังไงต่อดี ก็ในเมื่อคุณ perfect ไปซะทุกอย่างเลยแล้วคนที่เขาเข้ามาเขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้เล่นๆน่ะนะคะ ในบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นที่รู้จักของสังคมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้ามาเท่าไหร่อะไหนดูซิแล้วจะมีโอกาสสละโสดไหมล่ะเนี่ย แต่คุณพร้อมมากเลยนะ คุณแค่ หาคนที่แบบเขาศีลเสมอคุณไม่ได้อะ เออ นะคะ หกไม้เท้ากับ Strength เข้มแข็งหนักมากค่ะ คนกองนี้แล้วก็ค่อนข้างมีมาตรฐานสูง ไม่รีบด้วยนะคะ ห้าถ้วยในบางท่านตัวคุณเองยังจมปักอยู่กับ ความรู้สึก ครั้งก่อน ยังอาลัยอาวรณ์ในเรื่องของความรู้สึกที่ อะไรไม่ดีด้วยอะค่ะนะ แต่ตัวคุณเองเข้มแข็งหนักมากนะน้องบอกเลยนะคะ ค่อนข้างมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดนะคะสองเหรียญตัวคุณเองไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักด้วยนะ ทำงานหนักนะคะ คือมีความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องคุมลูกน้อง อาจจะต้องเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นเฮด เรื่องงานเลยอะเป็นตัวหลักเป็นแบบ เอาพูดง่ายๆก็คือเป็นผู้นำคนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองอาจจะต้อง handle หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาสนใจ แล้วหรือมองหาใคร นอกจากคนคนนั้นจะกล้าเข้ามาหาคุณเองอะแต่มันมีนะคะ มันมีคนเข้ามาแต่ประเด็นคือมันไม่ได้ลงเอยในเรื่องของการ commitment ไง อืม ถูกค่ะ คุณมีเสน่ห์หนักมาก และการงานคุณก็ดีนะคะ Hierophant คุณไม่รีบนะคะ คุณบอกว่าช้าๆ แต่ขอชัวร์ดีกว่าค่ะหมอนองอะไรอย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ นะ เออ ใช่ มีคนมาชอบคุณเยอะนะคะ แต่คุณไม่ได้แบบ เอาเวลาไปใส่ใจสนใจกับเรื่องของความรักมันเลยไม่ได้มีการพัฒนาเท่าไหร่ มันชอบ มีคนมาชอบคุณเยอะแยะเลยเนี่ยนะคะ มีคนมาไล่ตาม แต่คุณก็รู้สึกใจเย็น <laughs> คุณนิ่งมากเลยนะ <laughs> นะคะเพราะเราก็ไม่ได้ไปพึ่งพาใครใช่ไหมเงินเราก็หาได้เองนะคะ การศึกษาหน้าตาหน้าฐานะทางการงานการเงินอาชีพอะไรเงี้ยมันมั่นคงไปหมดเลยอะนะคะไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆกองที่สองไหมล่ะเนี่ยนะคะ สรุปว่าไม่ได้สละโสดนะคะ สองไม้เท้านะคะ Hanged Man นะคะอ๋อไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากมองหาโอกาสที่ดีกว่านี้ มันก็จำเป็นที่จะต้องเหงาต่อไปนะคะ แต่ก็ไม่ไรอะไม่เป็นไรอะเรารอได้ใช่ไหมคะ Hermit บางท่านคือโลกส่วนตัวสูงเนี่ยนะคะเหงา แต่โลกส่วนตัวสูงจริงๆนะคะยังหาคนที่เขาเข้าใจเราไม่ได้นะคะ Lovers กับหนึ่งเหรียญแต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าคุณจะไม่ได้เจอคนคนนั้นนะคะไพ่บอกว่ามันจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ อาจจะเข้ามาเพื่อเป็นความสบายใจนะคะไม่ได้หวือหวาอะไรหรอกนะคะมันอาจจะเริ่มต้นจาก การที่เรา ได้พูดคุยกันในบทสนทนาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะหน่องไม่รู้คุณจะเจอคนนี้จากไหน จากออนไลน์ก็ได้ค่ะไพ่สองทางนะแต่ไพ่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีความเวอร์วาอะไรมากแต่ว่ามันเป็นรักที่มั่นคงได้หนึ่งเหรียญกับ Lovers เนี่ยนะคะมันก็อดทนรอไปก่อนนะคะมีโอกาสที่จะเจอความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องได้นะคะนะก็เป็นโอกาสที่ดีบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์อาจจะเป็นเขาเรียกว่าไงอะ ไพ่ Hermit อะเนาะนะคะนั่นแหละก็จะเป็นในเชิงวิชาการหรือแบบเรียนต่อโทด้วยกันแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นได้นะคะมันน่าจะเริ่มต้นจาก หนึ่งออนไลน์นะคะสอง มาจากเพื่อนบริวารใช่ใช่ใช่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่เขาก็ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรนักหรอกนะคะน่าจะรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะจ๊ะนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไพ่กล่องสุดท้ายกันนะคะสำหรับ คนโสดนะจ๊ะ ดูสถานการณ์คนโสดค่ะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งถัดไปที่คุณจะได้พบเจอนะคะ อาจจะเหงาเหงาหน่อยนะคนกองที่แล้วอะนะคะถึงมีแต่ก็ดูเหมือนแบบว่าไม่ได้พึ่งพาอะไรกันนะเพราะว่าเราค่อนข้างยืนได้ด้วยตัวเองนะจ๊ะ กองสุดท้ายนะคะ สถานการณ์ความรักที่คุณจะได้พบครั้งถัดไป หนึ่งเหรียญนะคะโอ้ยเป็นไพ่ที่ดี คิงถือดาบค่ะโอเค เจ็ดถ้วยค่ะ เป็นคนโสดที่ไม่มีใครสักคนนะ ที่จะ เขาเรียกว่าไงไม่มีใครสักกองเลยที่จะแบบ ตั้งหน้าตั้งตาหาแฟนอะ <laughs> นะคะคุณมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายค่ะเช่น คุณอาจจะ มีคนเข้ามาหาเยอะมากเลยแต่คุณไม่ได้รู้เลยว่าคุณจะต้องเลือกใครนะคะไพ่ขึ้นมาหนึ่งเหรียญคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ต้องมานั่งโรแมนติกกันทุกวันน่ะนะคะคือขอแค่มีเหตุผลเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รักกันไม่นอกลู่นอกทางก็พอนะคะเพราะไพ่ขึ้นว่า Chariot กับ คิงถือดาบแล้วก็ คิงถือเหรียญ คือคุณเลือกที่จะไม่เปลี่ยนตัวเองอยู่แล้วแน่นอนชัดเจนหนักมากเลยอะนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นแล้วก็ ปรับตัวเองค่อนข้างยากด้วยนะคะมีเหตุผล ของตัวเองสูงนะสำหรับไพ่กองนี้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาชอบคุณที่ภายนอกนะ แต่เขาไม่รู้เลยว่าข้างในคุณเป็นยังไง และตัวคุณเองก็สับสน The Emperor 10 ถ้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงไพ่กองนี้ คุณมีโอกาสที่จะมีคนมา support คุณในเรื่องของการเงินแล้วก็ต่างๆนานานะคะ การช่วยเหลือนู่นนั่นนี่นะคะ กองนี้มีเกณฑ์มีแฟนสูงมากเวอร์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนต่างชาติ คนไกล ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ศาสนาวัฒนธรรม ข้าราชการระดับสูง ผู้มีอิทธิพล อะไรอย่างนั้นนะคะเนี่ยไพ่กองเนี้ยนะ จะเป็นทรงๆนั้นเลย ตำรวจทหารอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเนี่ยนะคะ เป็นทรงแบบชี้นิ้วเป็นนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือชอบสั่งชอบแบบ control ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคุณจะเจอความสัมพันธ์ลักษณะนั้นนะแต่แปลกนะ คนนี้น่าจะมาเหนือจริงๆแล้วคุณก็โอเคกับเขาอะนะคะ จากตัวเลือกทั้งหมดที่มี คุณจะเลือกหนึ่งคนในที่นี้ เพื่อมาเป็นแฟนหรือ commitment กับคุณ 10 เหรียญ10 ถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอ soulmate นะคะ คนที่มาอยู่กับคุณและทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ในขณะเดียวกันก็มั่นคงไปในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกัน ดีใจด้วยนะ เป็นยังไงต่อคะ เก้าถ้วยอะเจอแล้วจ้ะนะคะ เจอแล้วนะคะ เก้าเหรียญในบางท่านคือเผลอๆอาจจะแบบ คุณอาจจะได้คบซ้อนหรืออาจจะได้คุยซ้อนก็ได้อะนะคะ เพราะว่า The Star นะคะ ห้าถ้วย คือคุณมีความสุขที่เป็นโสดอะนะ มีความสุขที่เป็นโสดอยู่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวเอง แต่ด้วยความที่มีคนนี้เข้ามามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็มาเติมเต็มเราในระดับหนึ่งนะคะ คุณเสียดายเขาน่ะ เกิดอาการเสียดายคนอื่นๆด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นก็กองนี้มีโอกาสที่จะล็อกแรกหรือเจ้าชู้หนักมากเก้าดาบจริงๆเราก็ไม่ได้อยากเป็นคนอย่างนั้นเลย แต่ทำยังไงดีคุณหน่องมันสับสนหนักมากแล้วก็คิดไม่ตกอะไรประมาณนั้นนะคะ เก้าไม้เท้าเลข99999ออกมาหมดเลยนะคะ 9ดาบ 9เหรียญ 9ถ้วย 9ไม้เท้า <laughs> The Fool นะคะ ตัวคุณเองยังไม่คิดที่จะลงหลักปักฐานกับใครอย่าง 100% ถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้ว แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณรักอิสระอยู่นะคะ หนึ่งไม้เท้าคุณยังอยากหา passion อยากหาอะไรที่มันตื่นเต้นด้วย คนกองนี้มีหลายอารมณ์นะคะ ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะคะ มี feel เป็นเด็กๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือรักความตื่นเต้นนะคะ ห้าไม้เท้าคุณกำลังจะเจอสงครามความรักนะคะ หนึ่งคุณอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้แล้วก็ชอบ control ความสัมพันธ์ อาจจะหลอกคุณไปเป็นกิ๊กไปเป็นอะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือกรณีแรก อย่างที่สองก็คือ อาจจะเป็นคุณเสียเองที่มีคนเข้ามาหา แล้วก็มี choice เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย รู้สึกสับสนว่าจะเลือกใครดี แต่น้องเห็นแล้วว่ามันจะมีการคุยซ้อนแน่นอนนะคะ ชัดเจนหนักมาก แล้วตัวคุณเองก็ไม่ได้ take action อะไรเท่าไหร่ก็ปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเครียดแล้วก็วิตกเองอะไรเองนะจ๊ะ ถามว่าเขาจะทะเลาะกันไหมไพ่ห้าไม้เท้ามันเป็นไพ่ของกลุ่มคนหรือความขัดแย้งอยู่มันก็ทะเลาะอยู่แล้วนะคะนะแต่น้องมองว่าใครที่ไม่ใช่ยังไงเวลามันก็จะทำให้เขาเหล่านั้นออกไปเองอะค่ะนะ ขอคำแนะนำให้เพื่อนๆกองสุดท้ายหน่อยสิคะ ว่าจะต้องจัดการยังไงเนี่ยดูสิเนี่ย Justice นะคะ หนึ่งถ้วย The Devil King ถือดาบเอาขออภัย Queen ถือดาบนะคะ คือ ไพ่เนี่ยกำลังจะบอกว่าให้คุณนะ ในถือถ้วย ให้ตัวคุณเองอะนะคะ พยายาม control ความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นในเชิงในลักษณะที่ มีขอบเขตชัดเจน เพื่อนก็คือเพื่อนนะคะ คนรู้สึกดีก็คนรู้สึกดี คนชอบก็คือคนชอบ คนจีบก็คือคนจีบ คือตีเส้นให้ชัดเจนไปเลย คนไหนคือเพื่อน คนไหนคือคนที่คุณจะรักนะคะ พยายามทำอะไรให้มันตรงไปตรงมานะคะ justice เนี่ยคือใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็พยายาม balance เหตุและผลให้มันเท่าเทียมกันนะ Queen ถือดาบในที่นี้คือเป็นคนที่ทำอะไรทำแล้วทำจริง พูดแล้วพูดทำจริง พูดจริงทำจริงนะคะไพ่ The Devil อาจจะโอเคจะเจ้าชู้ของคุณยังไงก็แล้วแต่มีเสน่ห์บริหารเสน่ห์แล้วมีคนมาหลงก็แล้วแต่ยังไงก็ได้ แต่ขอให้คุณอะตรงไปตรงมากับเขานะคะ ว่าคุณคุยกับคนนี้คุณนู่นนั่นนี่กับคนนี้อยู่คุณมีใครในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วมันจะง่ายมากขึ้นนะคะไพ่ขึ้นว่าหนึ่งถ้วยกับ สามถ้วยแล้วก็ อะไรนะ ในถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะได้เพื่อนแทนแฟนก็ได้นะคะกัลยาณมิตรที่ดีไพ่บอกแบบนั้น ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์เนี่ยคุณอาจจะได้เพื่อนที่ดีเพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้เสน่ห์ของคุณในทางที่ผิดๆมันจะกลับตาลปัตรเป็นว่า ไอ้เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะหนึ่ง มีปัญหาในเรื่องของเชิงชู้สาวนะคะอย่างที่สองคือจะถูกตีกลับด้วยการที่ไปปั่นหัวใครเขาก็คุณก็จะเจอในลักษณะนั้นก็คือมีคนมาปั่นหัวคุณกลับ ให้ไปเป็นสถานะน้อยให้ไปเป็นสถานะคนเป็นกิ๊กเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็ อย่าตายเพราะ คำหวานของคนด้วยนะคะ อันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนนะ พยายามมองตามความเป็นจริงมองพฤติกรรมเขาเรียวๆของเขาอะจะดีกว่านะคะ นั่นแหละ เป็นไง สามสำรับ ละเอียดไหมคะ <laughs> คอมเมนต์ที่ใต้คอมที่ใต้คลิปนะคะ ดูดวงส่วนตัวต้องแอดไลน์มาเนาะนะคะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างแล้วนะจ๊ะ ส่วน Instagram ดูดวงฟรีไป follow กันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะคนโสด ฉันก็โสดจ้า บ๊ายบาย